ดูแลสุขภาพพร้อมปั้นหุ่นสวยผิวสดใสด้วย พี พี ไฟเบอร์ ชง พี พี ไฟเบอร์ หนึ่งซอง ผสมกับน้ำ สองร้อย มิลลิลิตร ใส่น้ำแข็งสักนิด เพิ่มความสดชื่นยามบ่าย หนึ่งซองของ พี พี ไฟเบอร์ มีนวัตกรรมโปรไบโอติกมากถึง เก้าร้อย ล้านตัว ช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกัน ปรับระบบการขับถ่าย ให้สมดุล ดูแลสุขภาพลำไส้ให้แข็งแรง มีพรีไบโอติก innovative มากถึง ห้า ชนิด จึงช่วยปรับสมดุลลำไส้ ทำให้ระบบการขับถ่ายเป็นปกติ ช่วยลดอาการปวดท้อง ลดอาการแก๊สในลำไส้ ลดอาการกรดไหลย้อน ลดค่า พี เอช ในลำไส้ จึงลดความเสี่ยงการเกิดโรคร้ายที่ลำไส้ เติมเต็มด้วยสาร antioxidant phytonutrient ที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ตระกูลเบอร์รี่มากถึง สิบสาม ชนิดที่ช่วยดูแลผิวพรรณให้สดใสและดูอ่อนเยาว์และมีซูเปอร์ซิติแม็กสารสกัดจากส้มแขกชนิดพิเศษ ที่มีผลทดสอบว่าสามารถลดความอยากอาหารและเพิ่มอัตราการเผาผลาญให้กับร่างกาย ลดความอยากกินจุบจิบ จึงช่วยทำให้หุ่นเพรียว ผิวสวยกระชับ โชว์หุ่นดีพุงยุบแบบปลอดภัย พี พี ไฟเบอร์ ดื่มง่าย รสชาติอร่อย มาเปลี่ยนหุ่นพังให้กลับมาปัง สุขภาพดีผิวสวยต้อนรับปีใหม่กันนะคะ